ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกนะคะ K Florence Room ค่ะ หรือพี่โฟของน้องๆนั่นเองนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากมากค่ะ เมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะอัดคลิปในวันนี้เนี่ยอากาศ 39 องศา แล้วพี่ฟอนเนี่ยต้องออกไปเอาของนะคะ ทั้งหมดประมาณ 8-9 รอบ คนมาส่งของหลายรอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพัสดุนะคะ สัมผัสได้เลยว่าทำไมมันร้อนแบบไหม้เกรียมขนาดนี้ วันนี้พี่ฟอก็เลยอยากจะขอมาแต่งหน้าสวยแซ่บสดใสสะท้านอากาศค่ะ เอาแบบว่าเนียนเบาหวิว อย่าเพิ่งงงนะคะทำไมชื่อแบบโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ที่แต่งหน้าเนียนเบาหวิวอะเป็นยังไงแล้วเราใช้อะไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นหน้าสดเลยนะคะ ที่พี่ฟอทาลิปบาล์มอย่างเดียวนะ เริ่มต้นการบำรุงผิวในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้รองพื้นกันเลย แต่หัวใจหลักนะคะ ของวันนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการบำรุงผิวของเราให้เก็บกับความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็จะทำให้การแต่งหน้าในวันนี้ ง่ายขึ้นและก็ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวแรกที่เราจะใช้นะคะ นี่เลยค่ะ Lucia Cactus Hydrating Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มสารสกัดเข้มข้นขวดจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ คือเนื้อของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นเซรั่มแบบเป็นน้ำๆนะคะ เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบว่ากึ่งครีมค่ะ เดี๋ยวพี่ฟอจะให้ดูเนื้อนะคะ นี่ เนื้อของเขานะคะซึมไวแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะไว้เลยนะคะ เซรั่มขวดนี้นะคะเขามีสารสกัดหลักๆเลยคือสารสกัดจากต้นกระบองเพชร สาเหตุหลักๆที่ต้องใช้สารสกัดจากต้นกระบองเพชร เพราะว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยเขาเป็นราชินีแห่งท้องทะเลทราย เพราะว่าเขาจะทำหน้าที่เก็บกักความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆเลย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับอากาศบ้านเรา และเขาก็จะทำหน้าที่คลามผิวของเรานะคะเราก็ทาไปที่หน้าเลยนะคะกลิ่นของเขานะคะหอมอ่อนๆและอยากจะบอกว่าซึมไวมากๆคือทาปุ๊บแบบซึมลงสู่ผิวได้แบบไวมาก แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะไว้ที่ใบหน้าเลยนะคะเนี่ย แล้วพี่ฟอนเนี่ยลองใช้มาแบบหลายวันติดนะคะ อยากจะบอกว่าผิวหน้าเนี่ยมันดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น โดยความเห็นส่วนตัวนะคะ พี่ฟอว่าคนผิวมันเนี่ยก็น่าจะชอบ เพราะว่าเนื้อของเขาอะเบามาก เขาก็จะไปช่วยนะคะ ปรับสมดุลให้กับผิว และโดยที่เขาเนี่ยไม่ไปรบกวนในการเร่งการผลิตน้ำมันจนมากเกินไป แล้วก็พี่ฟออยากจะแนะนำว่าคนไหนที่เป็นคนผิวแห้งก็สามารถใช้ได้ใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ ใช้คู่กับมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ หรือถ้าแบบว่าเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยเราก็สามารถ add เขาเพิ่มไปอีกหนึ่งใน skincare routine แล้วก็ลงมอยเจอไรเซอร์กันแดดได้เลยเช่นกันนะคะ โดยส่วนตัวพี่ฟอเนี่ยเป็นคนที่ผิวผสมกึ่งแห้ง คือผิวเนี่ยจะขาดความชุ่มชื่นเฉพาะในวันที่แบบเราอดนอนเยอะๆ เราเครียดหรือแม้กระทั่งเราออกไปดื่มเราออกไป hang out เนี่ยมันก็จะแบบในบางวันขาดความชุ่มชื่น คือตัวนี้เนี่ยก็ช่วยได้นะคะ และไม่เพียงเท่านั้นพี่ฟอก็เป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายไปในตัว บางทีเนี่ยเราใช้เครื่องสำอางเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่แบบถ้าเราเจออากาศที่มันร้อนมากๆเนี่ยคือพร้อมที่จะระอุตลอด ตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยประโลมนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมัน calm ขึ้น คือช่วยปรับสมดุลให้กับผิว คืออยากจะบอกว่า Work มากๆ เหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆนะคะ แม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายก็เลิศค่ะ และเขาเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบนะคะ ไนอาซินาไมด์วิตามิน B3 ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยลดรอยสิวจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าอุดตัน แถมก็ยังทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสค่ะ ตัวนี้นะคะเราใช้ก่อนแต่งหน้า เขาก็จะไม่ทำให้เกิดคราบเลยค่ะ จากนั้นนะคะพี่ฟอร์เนี่ยก็จะลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ เป็น step ต่อไป พี่ฟอร์ลงมอยเจอไรเซอร์แล้วนะคะ ลงกันแดด เป็น step ต่อไปค่ะ เราจะมาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ นี่เลย Lucia Glow Cover Powder Foundation นะคะ สีที่พี่ฟอร์ใช้ พี่ฟอร์ใช้ C02 Neutral นะคะ เหมาะกับผิวขาวเหลือง เนื้อของเขานะคะ อยากจะบอกเลยว่าพี่ฟอร์ชอบเนื้อแป้งเขามาก นี่ค่ะ สีเหมาะกับสีผิวพี่ฟอร์นะคะ ผิวขาวเหลือง ที่พี่ฟอร์ชอบเพราะว่าแป้งผสมรองพื้นโดยตามท้องตลาดทั่วไปอะเวลาที่เราใช้อะหน้าเนี่ยมันจะดูแบบแครกๆหน้าดูแบบแห้งๆดูเหมือนแบบมันไร้ชีวิตชีวาแบบอธิบายไม่ถูกนะคะ แต่แป้งตัวเนี้ยไม่เป็น และเขาก็ให้การปกปิดที่แบบดีมากๆ เนื้อนุ่มแล้วก็เนียนนะคะ เขาเนี่ยพัฒนาสูตรมาจากประเทศเกาหลี คือแบบพี่ฟอร์ลองใช้แล้วอยากจะบอกว่า finish look ที่มันได้อะมันไม่เหมือนกับแป้งตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ พอยิ่งเวลาที่เหงื่อออกอะ เขาจะเซ็ตกับหน้าเริ่มต้นของการแต่งหน้านะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคนะ เวลาที่เราทา eye cream หรือแบบครีมกันแดดไปมันจะทำให้หน้าเป็นคราบ พี่ฟอร์จะขอซับน้ำมันนะคะ จากครีมออกก่อนแบบนี้ เห็นไหมสีพอดีกับผิวเลย พี่ฟอร์เป็นคนผิวขาวเหลือง คือสีผิวแบบพอดีกับสีผิวพี่เลยนะคะ เพราะถ้าใช้ขาวกว่านี้เนี่ยหน้ามันจะลอย พี่ฟอร์เลยเหมาะกับสี neutral นะคะ C02 พอดีเลยอ่ะดูดิ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่ฟอร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราลงตรงช่วงบริเวณขอบตา จริงๆ ถ้าอายุยังเป็นวัยรุ่นน่ะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าทำก็ได้นะคะ พอเวลาเราอายุ 30 กว่าๆจนหลักสี่อ่ะ ถ้าพี่ฟอร์ใช้กับพับอ่ะรู้สึกว่ามันจะดูแห้ง พี่ฟอร์ก็จะใช้กับแปรงหูเล็กๆแบบนี้นะคะ ลงตรงที่ตา มันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่า เบาอ่ะ คือมันจะดูแบบไม่ crack ไม่แห้งนะคะ พอใช้แบบนี้เรารู้สึกว่าดูดิดูใกล้ๆ มัน work มากๆเลยนะคะทีนี้เราจะมาดูใกล้ๆกันนะคะ ด้านนี้เป็นด้านที่แบบเราลงแป้งผสมรองพื้นไปนะคะ แค่แป้งอย่างเดียวนะจ๊ะ และด้านเนี้ย เป็นด้านที่ยังไม่ทา เฮ้ย คือแบบอันนี้ด้วยแบบพี่ฟอร์ต้องบอกนะ พี่ฟอร์ลงเบาๆนะคะ เรามาทาอีกข้างนึงเลย เพราะว่าเราจะได้สวยทั่วหน้าค่ะ แล้วเรานะคะก็ทำตรงนี้เหมือนกัน อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันใกล้ๆนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่ากล้องพี่ฟอเนี่ย Super HD ปรับโหมด Beauty ไม่ได้ ถ้าน้องเจอพี่ในกล้องแบบนี้ตัวจริงบอกเลยว่าเบากว่ามากๆ กล้องคือมันชัดมาก เดี๋ยวเราจะให้เห็นใกล้ๆนะคะนี่ หน้า เห็นไหมคะ ส่วนตัวพี่ฟอชอบนะ เพราะว่าเนื้อแป้งของเขาอะ มันนุ่มแล้วก็ลื่นมาก แล้วก็เวลาที่เราใช้อะมันจะไม่ร่วนเหมือนแป้งตามท้องตลาดทั่วไปบางครั้ง ต่อให้เราใช้เป็นพับแบบนี้เรากดๆอะบางทีเนื้อแป้งมันจะร่วนๆนะคะ แต่ตัวนี้เนื้อเขาแน่นมากและที่สำคัญเลยคือนุ่มมาก ยิ่งถ้าเหงื่อออกยิ่งสวยค่ะ เรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นลุคที่แบบว่า feel แบบสวยสดใสสวยท้าอากาศนะคะ วันนี้พี่ฟอก็จะขอเขียนคิ้วก่อนเบาๆพอ พี่ฟอจะใช้ palette นี้นะคะในการแต่งตา พี่ฟอจะใช้สีนี้สีกลางนี้นะคะ ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะทาไปที่ขอบตา พี่ฟอนะคะก็จะใช้อายไลเนอร์เนี่ย พี่ฟอจะต้องดูสองข้างให้มันเท่ากันนะคะ พี่ฟอก็จะลากมาถึงข้างล่าง ล่างอย่างนี้เลยอ่ะมันวิ่งเท่ากันแล้ว ก็จะใช้สีนี้ค่ะ เราต้องสดใสกันหน่อยนะคะ ทับตรงนี้ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เอาสีเนี้ยมันเกินไปจากอายไลเนอร์ไง เดี๋ยวเรามากรีดทับอีกทีได้นะคะ พี่ฟอก็นี่เลย พี่ฟอก็จะ blend มาตรงนี้นะคะ มาจนถึงแค่ตรงบริเวณตรงนี้ตาพอ มันก็จะดูแบบวิ้งวิ้ง ทีนี้เราก็ดูซิว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือยัง สีเดิมเลยค่ะ ทาทับตรงที่บริเวณขอบตา ที่เราไกด์ไว้ จากนั้นนะคะ พี่ฟอก็จะใช้สีนี้สีที่สว่างที่สุดใน palette นี้นะคะ คือเราจะไม่ใช้นิ้วก็ได้นะคะ เราใช้แปรงก็ได้ แต่พี่ฟอว่า ใช้นิ้วมันก็จะทำให้เห็นสีแบบชัดขึ้น เห็นไหมมันก็เชื่อมต่อกันแล้ว ก็ใช้แปรงที่เมื่อกี้เนี่ยเราลงสี ตรงนี้ไปเนี่ยมาทำให้เขาเชื่อมกัน กรีดอายไลเนอร์ที่เมื่อกี้เราอะ ทำเป็น guideline ทับ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ ติดขนตาปลอมค่ะ ปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างนะคะ เราจะ shading แบบว่าไม่ต้องหนักมือมากนะคะ เพราะว่า ลุคใสๆไง เอ๊ะ ยังใสอยู่ปะเนี่ย ไม่ใสเลยนะคะ contour ตรงนี้ค่ะ ปิดโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ เราจะปัดแก้มนะคะ สีชมพู ปัดจากตรงดั้งนะคะ มาตรงนี้ หน้าแก้มมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะ เราก็จะไฮไลท์กันนะคะ 2 step เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ จะได้ไปทำผมมาค่ะ เมื่อกี้บอกว่าจะไปทำ 45 นาที ไม่ได้ 45 ชั่วโมงกว่า เนื่องจากว่าเป็นห่วงหมาไง เพราะว่าพอเขาเห็นเราแต่งตัว เขาเริ่มลนลานแล้ว เขาเริ่มร้องแล้วว่า นี่ค่ะ จะเป็นของลูเซียนะคะ สีนี้จะชื่อสีว่า Happy Pink ค่ะ แช่แดเดี๋ยวจะให้ดูหน้าใกล้ๆผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนิดๆนะคะ จะให้ดูหน้าใกล้ๆ แต่พี่ฟอยังไม่มีเหงื่อนะคะ finish look เห็นไหมตืดตืดคือเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับน้องๆที่แบบว่ากำลังอยากจะฝึกแต่งหน้าไม่รู้จะเกลี่ย liquid foundation ยังไงนะคะ หนูใช้ไม่เป็นค่ะพี่หนูต้องทำยังไง ใช้แค่แป้งเนี่ยตลับเดียวเนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะคะ ใช้กับพับเนี่ยเลิศเลยค่ะ ทาดาหลังจากที่เราเนี่ยไปทำกิจกรรมต่างๆ นานามากมายนะคะ นี่ก็ผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่ฟอจะให้ดูหน้าใกล้ๆว่าหลังจากที่เราเนี่ยใช้แป้งผสมรองพื้นของรูเซียแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตรงก่อนค่ะตึ๊ดด้านข้างตึ๊ดด้านข้างนี้ค่ะ สิ่งที่สัมผัสมองด้วยตาเปล่าเลยนะคะ มองใกล้ๆคือไม่ตกร่องจ้าหนูเห็นไหมคะ พี่ฟอร์เป็นคนผิวผสมนะคะ ค่อนข้างไปในทางแห้ง คือก็จะมีน้ำมันออกแค่ตรงบริเวณ T-zone แต่ตรงบริเวณอื่นนะโอเค มันก็ตามวัยอะที่แบบว่าเริ่มหลักสีแล้วอะเนอะคือโดยส่วนตัวพี่ฟอร์ชอบรู้สึกว่า finish look ที่จะได้เนี่ยคือผิวเนี่ยมันยังเป็นผิวอยู่ โดยส่วนตัวพี่ฟอร์เป็นคนไม่ชอบใช้แป้งผสมรองพื้น เนื่องจากว่าแป้งผสมรองพื้นตามท้องตลาดทั่วไปส่วนมากนะคะ เขาจะชอบให้ finish look ที่เป็นอะไรที่แบบ matte แล้วมันจะดูแค่แห้งๆแค่ crack มันดูแบบเหมือนไร้ชีวิตชีวาค่ะ แต่แป้งรูเซียเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น และยิ่งถ้านะคะ เวลาที่แบบเขาเซ็ตตัวแล้วมีเหงื่อออกอะ่ะ คือแป้งกับเหงื่อพอเขาเซ็ตตัวมันก็จะกลืนไปกับผิวเลยดูสิ เห็นไหมมันก็จะแบบดูแบบฉ่ำๆเห็นไหมคะ แต่ในกรณีถ้าคนไหนเป็นคนที่แบบว่าผิวผสมค่อนข้างไปในทางมันเนี่ย ระหว่างวันก็อาจจะมีซับมันบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ผิวเนี่ยก็ยังเป็นผิวอยู่แน่นอนค่ะ น้องๆสามารถติดตามพี่ฟอร์ได้ที่ Facebook Florence Room IG Florence_room แล้วก็ YouTube Channel กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง Florence Room Beauty ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ